ห้า วิธีเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นทันที สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันถึง ห้า วิธีง่ายๆ แต่ทรงพลัง ที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ดีขึ้นได้ทันที ไม่ต้องรออะไรอีกแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง ลุกจากเตียงแต่เช้า กุญแจสู่การเริ่มต้นวันใหม่ที่สดใส วิธีแรกที่อยากแนะนำคือ การตื่นเช้าขึ้นกว่าเดิมค่ะ อาจจะฟังดูธรรมดา แต่เชื่อไหมว่าการตื่นเช้าขึ้นแค่ สิบห้าถึงสามสิบ นาที ก็สามารถสร้างความแตกต่างให้กับการเริ่มต้นวันของคุณได้มหาศาล คุณจะมีเวลามากขึ้นในการเตรียมตัวอย่างไม่เร่งรีบ ไม่ต้องวิ่งวุ่นเหมือนหนูติดจั่น ลองคิดดูสิคะว่า ถ้าคุณตื่นเช้าขึ้นมาได้ชงกาแฟหอมๆ นั่งหยิบสบายๆ มองออกไปนอกหน้าต่าง หรือได้อ่านหนังสือเล่มโปรดสักสองสามหน้า ก่อนที่โลกจะตื่น มันจะช่วยให้คุณรู้สึกสงบ มีสติ และพร้อมรับมือกับทุกสิ่งที่กำลังจะเข้ามาในวันนั้นได้ดีแค่ไหน การตื่นเช้าไม่ใช่แค่การเพิ่มเวลา แต่เป็นการเพิ่มคุณภาพให้กับชั่วโมงแรกของวัน ซึ่งส่งผลต่อไปยังชั่วโมงถัดไป และตลอดทั้งวันของคุณเลยล่ะค่ะ ข้อที่ สอง คือการออกกำลังกายค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปฟิตเนส หรือวิ่งมาราธอน ขอแค่ขยับตัวสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีต่อวันก็พอแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินเร็วรอบหมู่บ้าน การเต้นแอโรบิกง่ายๆในห้องนั่งเล่น หรือแม้แต่การยืดเส้นยืดสายเบาๆตอนเช้า การออกกำลังกายจะช่วยให้ร่างกายของคุณหลั่งสารเอนโดรฟินออกมา ทำให้คุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่า มีพลัง และลดความเครียดได้อย่างดีเลยค่ะ ลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่า วันที่ได้ออกกำลังกาย กับวันที่ไม่ได้ออกกำลังกาย อารมณ์และความสดชื่นของคุณต่างกันแค่ไหน การออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไม่ได้แค่ทำให้ร่างกายแข็งแรง แต่ยังช่วยให้จิตใจคุณแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ ข้อที่ สาม คือการทบทวนตัวเองวันละ สิบ นาทีก่อนนอนค่ะ ลองใช้เวลาสั้นๆ ทบทวนว่า วันนี้คุณได้ทำอะไรไปบ้าง มีเรื่องอะไรที่คุณทำได้ดีแล้ว และมีเรื่องอะไรที่คุณยังสามารถพัฒนาให้ดีขึ้นได้อีกบ้าง การทบทวนตัวเองจะช่วยให้เห็นภาพรวมของแต่ละวันอย่างชัดเจน ทำให้คุณได้เรียนรู้จากสิ่งที่คุณทำไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือข้อผิดพลาด และวางแผนสำหรับวันถัดไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การทบทวนตัวเองเป็นเหมือนการทำบันทึกประจำวันของชีวิต ที่จะช่วยให้คุณเติบโตขึ้นในทุกๆวัน และเรียนรู้ที่จะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นอยู่เสมอค่ะ ข้อที่ สี่ คือการทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนเสมอค่ะ ในแต่ละวันเราทุกคนมีสิ่งที่ต้องทำมากมาย จนบางทีก็รู้สึกท่วมท้นไปหมด ลอง list สิ่งที่ต้องทำออกมา แล้วเลือกสิ่งสำคัญที่สุดเพียง หนึ่งถึงสาม อย่าง ที่ถ้าทำเสร็จแล้วจะส่งผลกระทบเชิงบวกที่ใหญ่ที่สุดให้กับชีวิตหรือการงานของคุณ แล้วลงมือทำสิ่งเหล่านั้นให้เสร็จเป็นอันดับแรก การทำแบบนี้จะช่วยให้คุณรู้สึกว่า วันนั้นเป็นวันที่คุณได้ทำสิ่งที่มีความหมาย และมีประสิทธิภาพ แทนที่จะมัวแต่ทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่ส่งผลมากนัก การจัดลำดับความสำคัญจะช่วยให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่ใช่ และใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่าที่สุดค่ะ และข้อสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การนอนหลับให้เพียงพอค่ะ ผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ต้องการการนอนหลับประมาณ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อคืน การนอนไม่พอไม่เพียงแต่ทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย แต่ยังส่งผลต่อสมาธิ อารมณ์ และประสิทธิภาพในการทำงานของคุณด้วย ลองจัดตารางการนอนให้เป็นเวลา สร้างบรรยากาศห้องนอนให้น่านอน และหลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอน การนอนหลับที่มีคุณภาพจะช่วยให้ร่างกายและสมองของคุณได้พักผ่อน และฟื้นตัวอย่างเต็มที่ ตื่นมาพร้อมความสดชื่น มีพลัง และพร้อมที่จะเผชิญกับวันใหม่ได้อย่างเต็มศักยภาพค่ะ ทั้ง ห้า วิธีนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรใช่ไหมคะ เพียงแค่เริ่มต้นทำทีละเล็กทีละน้อยอย่างสม่ำเสมอ ชีวิตของคุณก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อ จำไว้นะคะว่า ชีวิตที่ดีขึ้นเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในวันนี้ อย่ารอให้พร้อม แต่จงลงมือทำ และถ้าคุณไม่อยากพลาดสาระดีๆ เคล็ดลับพัฒนาตัวเอง หรือเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ